สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เที่ยงตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปกินข้าวแล้ววันนี้ผมมาถอนหญ้านะครับ นี่ครับวันนี้ผมมาถอนหญ้า บริเวณโคนอ้อยนะครับเป็นอ้อยสุพรรณ50นะครับ นี่ครับ ตรงบริเวณที่ดินมันดีแล้วก็ ระบายน้ำได้ช้าแล้วก็หญ้าขึ้นรกนะครับก็ถอน บริเวณรอบๆกอนะครับ ก็ถอนออกไปแล้ว ได้2แถวนะครับครึ่งวัน ได้2แถว10นี่ครับ อย่าเวียนหัวนะครับก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวหิวข้าวแล้ว แล้วก็เอาถ่านนะมาโรย เนี่ยครับ บริเวณโคนอ้อย นะเป็นขี้ถ่านเป็นดินขี้เถ้าขี้ถ่านเนี่ยนะครับ ดินจากการเผาถ่านเนี่ยที่ผมขุดมาเมื่อวานเนี่ยนะครับ เอามาโรยบริเวณรอบๆนะครับ ให้ดินนะครับ มัน มีความเป็นด่าง นะครับมีความเป็นด่างมีความเป็นกลางนะครับสามารถ ให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับระบบรากของพืชก็จะได้ แข็งแรงนะครับขี้เถ้าขี้ถ่านเนี่ยทำให้รากพืชแข็งแรงแล้วก็ พืชไหนที่ ชอบเป็นรากเน่าโคนเน่าจากพวกเชื้อราน้ำขังอะไรพวกนี้ก็ ขี้เถ้าขี้ถ่านเนี่ยช่วยได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรพืชอะไรก็ตามครับถ้าเราเอาขี้เถ้าขี้ถ่านมาโรยเนี่ยปรับสภาพดินให้มัน จากที่เป็นกรดให้มันเป็นด่างเงี้ยนะครับ มันจะดีนะดีกว่าพืชทุกชนิดนะครับ นี่ครับก็ทำ เสร็จละเนี่ย โคน ต้นกล้วยผมก็ใส่หมดครับ โคนต้นอะไรทุกอย่างใส่หมดเลย ใส่ให้หมดนะครับยิ่งตอนนี้มีความชื้นฝนตกตอนนี้ หางของโนรุนะมาถึงแล้วนะครับมาถึงภาคอีสานแล้วตอนนี้ ใจกลาง แล้วก็เส้นทางของพายุตอนนี้อยู่ที่เวียดนาม นะครับเวียดนามก็หลังคาเปิงกันไปแล้ว นะครับดูจากข่าวจากภาพข่าวใน Facebook ใน YouTube ต่างๆนะครับก็ คาดว่านะครับคาดว่าพรุ่งนี้นะคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะแรงขึ้นแล้วก็ วันที่30เนี่ยน่าจะเป็นวันที่ เหมือนเป็นจุดพีคนะเป็นจุดพีคจุด ที่พายุจะแรงที่สุดนะครับก็ ตอนนี้ บ้านใกล้เรือนเคียงไม่ใช่บ้านใกล้บ้านที่ติดแม่น้ำนะครับตอนนี้ก็สาหัสแล้ว นะครับต้องขนของกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยว จะมาอีกครับพายุจะมาอีกก็คิดดูครับว่ามัน โอ้ต้องใช้คำว่าวิกฤตนะครับต้องใช้คำว่าวิกฤตเลยของ พื้นที่ ลุ่มต่ำติดแม่น้ำในปีนี้นะครับโดยเฉพาะภาคอีสานอุบลอย่างเงี้ยโอ้โห ติดแม่น้ำต่างๆอย่างโพชัยร้อยเอ็ดเนี่ย ก็ติดแม่น้ำชีเนี่ยก็เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวจะมาอีกลูกนี่ก็โอ้โห ก็ไม่ต้องห่วงครับ พื้นที่ลุ่มต่ำนี่ก็ต้อง เตรียมความพร้อมนะครับ ใครอยู่ใกล้เชิงเขา นะครับ อยู่ใกล้เชิงเขาเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับ เพราะว่ามันชุ่มน้ำมาตลอดเนี่ย ต่อให้มันมีต้นไม้เนี่ย ถ้ามันรับน้ำไม่ไหวเนี่ยนะครับ มันดินมันสไลด์ได้นะครับ เพราะนั้นอันตรายนะครับ ใครพื้นที่ลาดเอียงเชิงเขาอะไรต่างๆนะครับ งั้นก็ระมัดระวังนะครับ เนี่ยก่อนนี้ผมก็ใส่ นี่แต่ตรงนี้มันค่อนข้างโตดีอยู่ เพราะน้ำไม่ท่วม ความชื้นพอดีพอดีก็เลยโตไวนะ ตรงแถวนี้ อันนั้นก็ปลูกตามหลังก็โตไล่ๆกันมาแล้ว นะครับ โอเคไปกินข้าวก่อนครับ แม่กล้วยก่อนนี้สดชื่นเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ครับสดชื่นมาก ได้ถ่านได้ น้ำได้ฝนโอ้สดชื่น เห็นแล้วก็คนปลูกก็มีแรงครับ คนปลูกก็มีแรงแบบว่า ผมว่าเป็นทุกคนนะถ้าเราได้ปลูกต้นไม้อะไรสักอย่างแล้วต้นไม้ของเราเจริญงอกงามเนี่ยผม มันไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ความสุขอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยเรื่องแค่นี้เล็กๆน้อยๆใกล้ตัวเนี่ยเราสามารถ เก็บเกี่ยวความสุขเก็บเกี่ยว ความรู้สึกดีๆ ความสดชื่น ได้ในทันทีเลย นะครับ โอเคครับเป็นกินข้าวกันครับสวัสดีครับ